วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา นายอิทธิพรบุญประคอง ประธานกรรมการการเลือกตั้ง ตรวจเยี่ยมและสังเกตการณ์การเลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับอำเภอ ที่อำเภอพระนครศรีอยุธยา ณ หอประชุมพระพิรุณลำลึก โปรดเกล้า มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ศูนย์หันตรา และหอประชุมโรงเรียนบางประอิน อำเภอบางประอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีนายเดชาธร เชาวเลขา นายอำเภอพระนครศรีอยุธยา นายสมเกียรติคงดี ผู้ตรวจการ นางสาวณัฐอรินทร์ แก้วยาณสิทธิ์ ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมสังเกตการณ์ จากนั้นได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการเลือกสมาชิกวุฒิสภาอีกสองแห่ง ได้แก่ หอประชุมโรงเรียนเทศบาลหนึ่ง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี และการเลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับอำเภอ เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร ณ สโมสรตำรวจ โดยมีนายป้องปราการ โสธรเทวาพิทักษ์ ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดปทุมธานี นางสาวมานวิกาทองประเสริฐ ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำกรุงเทพมหานคร พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมสังเกตการณ์ โดยบรรยากาศภาพรวมในวันนี้ ทุกพื้นที่เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และเป็นไปตามแนวทางปฏิบัติที่ทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง แจ้งซักซ้อมทำความเข้าใจเกี่ยวกับกฎเกณฑ์กติกาให้กับเจ้าหน้าที่และผู้สมัครมาโดยตลอด